สวัสดีครับผม สวัสดีช่วงเที่ยงครับ หลังจากกินข้าวแล้วก็หาหม้องอยู่หม้องเซาครับผม นี่ กินข้าวแล้วแล้วก็กินตามพื้นนี่แหละครับ หาหยังมาปูกิน กินเรียบร้อยก็นอนอยู่จั่งซี้แหละครับ นี่ครับ แรงงานไทยในอิสราเอลครับผม อากาศช่วงนี้ก็ประมาณ สามสิบ องศาครับ กำลังเริ่มร้อนครับผม กินกันแล้วปลามะเขือเทศครับ มื้อนี้มาติดกิ๊บ นี่แหละครับ ติดกิ๊บมะเขือเทศ นี่แหละครับ ห้องน้ำห้องท่าก็บ่มีครับผม บ่มีห้องน้ำ คิดเบิ่งดีๆครับ ผู้ใดสิมาคิดดีๆแล้วตัดสินใจมาเลยครับผม ก็บ่สะดวกคือจั่งบ้านเราเนาะ แต่ก็ต้องสู้ครับ นี่แหละครับ นอนอยู่นำจั่งซี้ล่ะ นำดินนำหญ้าจั่งซี้ล่ะครับผม อดเอา มาหาเงินครับผม ติดกิ๊บมะเขือเทศ ได้เพิ่งติดครั้งแรกครับนี่ ชุดนี้เพิ่งติดครั้งแรก พันขึ้นมาเรื่อยๆครับผม พู้นละฮอดพู้นละ สลิงพู้นละครับผม ฮอดสลิง จากพื้นสูงขึ้นไปหาสลิงที่ว่านี่ พันยอดขึ้นไปฮอดนี่ประมาณ สามเมตรครับ ประมาณสามเมตรครับผม ได้เวลาลงงานแล้วครับผม นี่ เวลาลุยทำงานแล้วครับ สู้ครับผม ฝากเป็นกำลังแรงใจครับผม สวัสดีครับ
โอเคโอเคเดี๋ยว เดี๋ยวมาแล้วก็ได้ไปลงงานอะไรก็บอกมาแล้วกัน บอกไว้แล้วบอกไว้แล้ว แล้วเนี่ยก็ลงแค่กระจายเยอะ เอาเนาะ